กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกนะครับในช่วงที่สองกับผมรัตภูมิและคุณชื่นจิตนะครับช่วงนี้ไปกันที่ประเทศจีนครับ
ค่ะติดตามเรื่องของประชากรในประเทศจีนค่ะ คือตอนนี้เนี่ยประชากรผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
โดยเฉพาะในชนบทค่ะ หลายพื้นที่เนี่ยคนวัยรุ่นวัยทำงานก็จะเข้าเมืองไปหางานทำกันหมดแล้ว ทิ้งให้คนผู้สูงอายุนะคะต้องอยู่ดูแลอาศัยด้วยตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นปัญหาที่รัฐบาลจีนไม่สามารถที่จะเข้าช่วยเหลือเข้าดูแลได้หมด ก็เลยมีหมู่บ้านหนึ่งค่ะเขาตั้งเป็นเหมือนกับว่าเป็นสถานเลี้ยงดูผู้สูงอายุขึ้นเองค่ะ
ครับ ครับไปที่มณฑลเหอเป่ยนะครับเขามีการตั้งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งใช้ในการทำเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้วยนะครับในการออกมาดูแลผู้สูงอายุด้วยตัวของหมู่บ้านเองนะครับด้วยคนในชุมชนเองไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ก็เป็นหมู่บ้านที่จะช่วยในการดูแลหมู่บ้านดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ภายในหมู่บ้านนะครับและเป็นการอยู่ดูแลเนี่ยตามวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งอยู่ในมณฑลเหอเป่ยกันเองนะครับลองไปติดตามเรื่องของหมู่บ้านแห่งนี้กันครับ
อือฮึ จางกัวเชิงค่ะเป็นชาวนาวัย หกสิบแปด ปีแล้ว แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้สูงอายุนะคะที่ตั้งใจว่าตัวเองเนี่ยจะมาอาศัยอยู่ในบ้านในหมู่บ้านผู้สูงอายุในมณฑลเหอเป่ยแห่งนี้เป็นการถาวร แต่ว่าตอนนี้ค่ะด้วยวัยที่ยังไม่ถึง เจ็ดสิบ ปี ก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุอีกทอดหนึ่ง และผู้สูงสูงอายุคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คือคุณพ่อของเขาที่ตอนนี้อายุมากกว่า แปดสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
คือเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยยังไม่ถึงเป็นผู้สูงอายุนะ
ใช่ ยังต้องทำหน้าที่ดูแล
ต้องแปดสิบนะครับสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะหมู่บ้านแห่งนี้ก็ชื่อว่าหมู่บ้านเชี่ยนถันนะครับได้กลายมาเป็นหมู่บ้านผู้สูงอายุตั้งแต่เมื่อปี
อืม
สองพันแปด แล้วนะครับโดยมีการดัดแปลงบ้านที่ทิ้งร้างหลังใหญ่โตนะครับให้กลายมาเป็นสถานดูแลผู้สูงอายุขนาดย่อมนะครับซึ่งก็มีสมาชิกมาอาศัยอยู่รวมกันหลายสิบคนด้วยกัน
ค่ะ
ขณะที่คนในหมู่บ้านนะครับกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยก็ได้พยายามให้การช่วยเหลือ
อืม
ในเรื่องของอาหารการกินรวมถึงมาเป็นอาสาสมัครนะครับในเวลาว่างเนื่องจากว่ารัฐบาลนั้นก็จะดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับต้องพึ่งคนในชุมชนด้วยกันเองนี่แหละและก็ไม่ได้มีการส่งผู้เชี่ยวชาญส่งนักสังคมสงเคราะห์มาเพื่อดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้อย่างจริงจัง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ความร่วมมือนะคะในการดูแลผู้สูงอายุของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในชนบทเช่นเดียวกันให้มีการปฏิบัติตาม
ครับ
แล้วก็รู้จักพึ่งตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะ ซึ่งก็ภาครัฐนี่อย่างที่ทราบกันคือไม่สามารถที่จะดูแลทั่วถึงอยู่แล้ว
อืม
เนื่องจากนับวันค่ะประชากรผู้สูงอายุโดยเฉพาะในชนบทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผู้คนในประเทศในชนในชนบทแบบนั้นก็เลยต้องพึ่งตัวเองค่ะ
ครับ จางเขาบอกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยจำเป็นต้องทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุดูแลบุพการีของเขานะครับและก็หวังว่าพอตัวเองเนี่ยอายุ สูงถึงวัย แปดสิบ แล้วนะครับก็จะกลายเป็นผู้สูงอายุที่จะต้องมีคนอื่นเนี่ยมาดูแลตัวเขาเองแทนละ
อืม
ก็หวังว่าจะมีลูกหลานเนี่ยมาดูเขานะครับเป็นแบบอย่างแล้วก็มาช่วยดูแลเขาบ้าง
ค่ะ
ซึ่งผู้คนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็หวังเช่นเดียวกัน แต่อนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาด้วยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่หมู่บ้านเชี่ยนถันเนี่ยเหลือแต่พี่ผู้ที่มีอายุมากเท่านั้นนะครับที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้าน วัยรุ่นวัยทำงาน คนวัยกลางคนนั้นก็เลือกที่จะเดินทางไปทำงานที่อื่นกันหมดแล้ว
อืม ค่ะ สิ่งที่จางทำได้ในตอนนี้ค่ะ ก็คือการพยายามก่อตั้งชุมชนผู้สูงอายุให้มารวมตัวกันอาศัยอยู่ในที่เดียวกัน เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างที่เห็นค่ะ คือบ้านไหนเนี่ยที่มีผู้สูงอายุอยู่ตัวคนเดียว
อืม
ลูกหลานไปทำงานหมดก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ
ครับทั้งนี้จากการสำรวจนะครับมีตัวเลขของรัฐบาลจีนนะครับก็พบว่ามีจำนวนประชากรที่มีอายุถึง หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบสี่ด้วยกันจากเมื่อปลายปีที่แล้ว และคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบแปด นะครับตัวเลขของประชากรกลุ่มนี้เนี่ยจะมีมากกว่าร้อยละสามสิบ ของประชากรทั้งหมดของประเทศจีนนะครับก็เลยทำให้งบประมาณในการดูแลเนี่ยจะต้องเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าที่รัฐบาลนั้นจะแบกรับไหวนะ
อืม
随着
ครับ
ค่ะ
大量的这个呃农村劳动力向城市流动呢，
ดังนั้นหมู่บ้านผู้สูงอายุเนี่ยแบบพึ่งพาตัวเองแบบนี้ก็เลยกลายเป็นทางออกที่
那么农村的目前的人口老龄化。
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับชุมชนที่อยู่ห่างไกล
อือฮึ
อีกทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับสถานดูแลผู้สูงอายุในรูปแบบที่เป็นชุมชนแบบนี้นะครับก็ยังถูกกว่าค่าใช้จ่ายสำหรับบ้านพักคนชรานะครับที่ทางการจีนนั้นจัดให้ถูกกว่าถึง
อืม
หก เท่าตัวด้วยกัน
ค่ะ ก็ผู้สูงอายุในจีนนะคะ ส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ตามชนบท เนื่องจากว่าก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่กับลูกหลานในเมืองได้ปัญหาหนึ่งเป็นเพราะว่าพื้นที่ในจีนค่อนข้างจำกัด
ครับ อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือถ้าอยู่ในชนบทอยู่ในถิ่นกำเนิดของตัวเอง เรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ ทางรัฐจะจ่ายให้ ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุว่าทำไมผู้สูงอายุถึงยังคงอยู่ชนบทมากขนาดนี้ค่ะ
อืม ครับแล้วก็ปัญหาของรูปแบบของหมู่บ้านผู้สูงอายุรูปแบบนี้นะครับที่เป็นรูปแบบของหมู่บ้านแบบชุมชนแบบนี้จริงๆแล้วก็มีข้อดีนะครับก็คือคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะรู้จักมักคุ้นกันดีแล้วก็จะช่วยเหลือพึ่งพากันเพราะเป็นลักษณะของครอบครัว
ค่ะ อืม ค่ะ
คนในบ้านคนในตำบลเดียวกันคนในมณฑลเดียวกันนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องดีแต่ทว่าก็ต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้คนในชุมชนมากพอสมควร
อืม ค่ะ
แล้วอีกปัญหาก็คือที่นำเสนอแล้วนะก็คือว่าคนที่เป็นรุ่นถัดๆมาเนี่ยคนวัยกลางคนคนรุ่น
อืม
สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยเริ่มจะเหลือน้อยลงมากไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับหมู่บ้านที่อยู่ในมณฑลเหอเป่ยแห่งนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่จะต้องช่วยกันแก้ไขนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาก็หวังว่า
ค่ะ อืม
คนเหล่านั้นที่ไปทำงานในเมืองอื่นในมณฑลอื่นก็จะกลับมาแล้วก็สำนึกรักบ้านเกิดกลับมาดูแลพ่อแม่
ค่ะ ใช่จะได้มาช่วยดูแลกันค่ะ
ครับคนในชุมชนของตนเองนั่นเอง
อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสีสันค่ะ